Next station หนองคาย Welcome to หนองคาย Station ปะทุกคนยินดีต้อนรับสู่หนองคาย เทศกาลงานห่อเด้อ กูน่ะเห็นบ่ติดไฟ มีตัวลิงพร้อม เฮ้ยมีลิงก็ต้องเป็นพญานาคมันมีการ์ตูนด้วยคุณเนื้อมีสไปเดอร์แมนด้วยนะชี ชีไม่ดูสไปเดอร์แมนพูดอะ
ชีนอน
ชีนอนหลับก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกแต่แอกแอกแบบนี้ บางพี่น้อง
ทำไฟสวยเนอะ
พามาชมวิวเออทำไฟสวยเว้ยผู้ใดมาเที่ยวหนองคายเด้อช่วงนี้เทศกาลงานห่อ สาวรีปราบห่อค่ะพี่น้อง หลวงพ่อพระไสย ต่อไปจำบ่ได้ดิว่ามีอันกระต่ายหน่อยมีตาหักแท้
คำคมหนองคายไม่รู้
มายังอนุสาวรีย์ทุกคน สวัสดียามแลงจ้ะพามาเดินชมบรรยากาศงานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคาย วันที่ห้าถึงสิบสาม มีนาคมเนาะ ผู้ใดมีโอกาสแวะมากับมาเด้อมาช้อปปิ้ง สินค้ามีทุกอย่างอาหารการกิน ของใช้อะไรก็ว่าไปงามแต่หักเนาะ ข้าวจี่ลาว งานประจำปีของจังหวัดหนองคาย
ฮัลโหล ครับ ครับออกไปทุ่งนาแล้วบ่
เข้าบ้านแม่มุกก็ได้ตัว มาหาน้องตู้ก็ได้
ไออยู่บ้านป้าเย็นรอก็ได้ถ้าหนูไม่กล้าออกไปนะ
เออถ้างั้นก็ไปหาหาพี่น้องโมน่ะไปเล่นกับน้องโมบอกนะคิดไปอยู่ ทุเรียนป้า ดูทุเรียนทุกคนเนื้อน่าทานมาก
แต่กุญแจแม่ก็ไว้ถุงไอ้กางเกงหนูนั่นแหละ
คุณแก่อยู่แน่กับเก่งมันบอกไปหาโมก็ได้บอกนะคิดอยู่ไปเล่นน้ำนองก็ได้แต่ไม่ยังมุกยังมา
แล้วหนูจะไปเล่นกับน้องแตงโมรอบ่
เออ ไปหาน้องก็ได้
ไปนอนอยู่ทุ่งนารอ
ไปมันน่ากลัวมันบ่กล้าไปมันสิบ่ไปตัว
ฮะ
น่ากินเนาะ เออ ทุกคนซื้อแล้วเรามาดู เรามาดูมันจะเป็นยังไง หืม
เป็นไง
เปรี้ยวๆหวานหวาน
เอ้าทำไมมันกรอบ
กรอบกันอีก เดี๋ยว ดูก่อน มันเป็นพี่น้องเป็นเปรี้ยวๆหวานหวาน เครื่องมนุษย์ต่างดาวกำลังลงด้วย เครื่องมนุษย์ต่างดาว